เอาวะยังไงแล้วชี้น้อยออสการ์แล้วนี่ไงให้หนึ่งนัด ให้หนึ่งน็อกขออภัยแล้วเอ้ยยังไงเจอกับสายฟ้าก็ไม่ใช่เจอกับบาลอสเอาไปสองทุกคนครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับนี่เป็น replay ย้อนหลังในห้องซ้อมที่ผมซ้อมนะครับก็จะหยิบมาทำคอนเทนต์ผมแจ้งไปแล้วว่าจะมีบางช็อตที่ผมหยิบมาทำคอนเทนต์และวันนี้คอนเทนต์แรกคือ ไอ้น้องคนนี้คือใคร ดูนะฮะทุกคนดูดีๆนะผมมีเมาส์ไอ้ตรงเนี้ยคือจำนวนที่น้องสังหารไปนะครับเห็นปะเยอะมากเลย เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละคิวที่น้องยิงไปเนี่ย เป็นยังไงบ้าง แล้วทุกคน มาให้คะแนนกันในคอมเมนต์ คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ อันนี้คือ patch ใหม่เลยนะทัศยะ patch ใหม่นะ cooldown ประมาณ2นาที โอเคมาเดี๋ยวดูจะจับภาพน้องคนนี้ยาวๆเลย เอาไป2ก็ตอนนี้1คิว ทัศยะ patch ใหม่ก็คืออุ้ย โอ้ยทัศยะสวนแล้วปาดออกได้หนึ่งแล้วทัศยะ เป็นไง cooldown จาก2นาทีใช้ได้อีกทันทีถามว่ามันก็ใช้ได้นะครับถ้า ไว้เล่นสำหรับต้นเกม ถ้าต้นเกมเยอะหรือ fight เยอะผมว่าเหมาะอยู่สำหรับทัศยะนะเดี๋ยวมาดูว่า จะมีช็อตเวอร์ไหม เดี๋ยวก็ดูเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่จะให้คะแนนว่าน้องคนนี้ คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ สไลด์ ลางเลื่อนไปต่อฮะโอ้ข้างหน้ามีตัวแล้วโอ้โหดี อันนี้เป็นห้องซ้อมที่พี่ก็ซ้อมอยู่นะครับแล้วก็ เป็นห้องซ้อมแบบ15ทีมอ่ะพี่ซ้อมแบบหลายทีมหน่อยอยากให้ช่วงท้ายๆมันแน่นแนววงอ่ะ เจอกับ AR ไม่รักแมวยังไงช็อตนี้ ปึ๊บ ไม่ล่วงไม่ล่วงแล้ว ดอกท้ายให้หัว คือช็อตนี้เวอร์ ให้8คะแนนแล้วกันนะ ก็อันนี้เป็น คอนเทนต์แบบ real time ก็จะหาแบบ rookie หน้าใหม่ที่แบบ ฟอร์มดี คือพี่จะมาดู replay เนี่ยแต่ละครั้งเนี่ย จากห้องซ้อมใช่ป่ะพี่จะดูเลยว่าคนไหน elim เยอะทีมไหนพี่จะจับภาพอยู่กับเตอร์นะ เตอร์นะก็คือ ถ้าแบบ ชุดหลักลงเนี่ยเตอร์นะก็ไม่ได้ลงถูกป่ะพี่ก็เลยให้หาเพื่อนมาเล่นเลย มาลงห้องซ้อมเลยถือว่าได้ซ้อมไปด้วย แล้วปาดชิดอย่างนี้เลยปาดชิดอย่างนี้แล้ว มือไวพอสมควร แล้วซ้ำได้ฮะ เขาเอาไปอีกหนึ่ง ก็ดูเล่นแบบ smooth ดีนะครับไม่ได้เล่นท่าเยอะอะไรมากมายนะ7 elim ไปแล้ว นะครับ คนเดียว ห้องซ้อมพี่เนี่ยพี่ไม่ได้แบบ ให้ทีมพี่ฝึกอย่างเดียวพี่ก็หาดูลูกี้หน้าใหม่ที่นั่นโดนสวนแต่ว่าเพื่อนยังไง ชุบได้ทันแล้วทัศยะถอยออกมาก่อน คูลดาว60วิแล้วไม่ใช่120เลือดโหลครับ ปาระเบิด โยนเนตไป เหลือ3คนนะ ขยับดู โอ้มุมทำมุมยิงดีนะ ไม่โผล่ตัวเยอะ แล้วยังไงครับแล้วน็อกอีกหนึ่งทัศยะคูดาวรีใหม่ ใช้ได้แล้ว แล้วทัศยะแล้วเอาไปอีกหนึ่งทัศยะใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง โอ้ นี่แหละฮะข้อดีของทัศยะแพทใหม่ คือถ้าเล่นโดยที่ไม่ต้องไปสนว่า cooldown มันจะเท่าไหร่อ่ะแล้วก็มันก็จะไม่ซีเรียสมากนะครับ เหมาะกับการ fight เยอะๆเหมาะกับทีมที่เล่นขอบวง โห9 Elim แล้วว่ะแล้วก็ เผื่อบางคนแบบเอ้ย cooldown นานมากทัศยะ ไม่มีใครเล่นแล้ว แต่ว่าถ้าในทีมมีคนที่ Elim ได้บ่อยเปิดน็อกได้บ่อยเนี่ย ผมว่าเหมาะอยู่นะ มันไหลได้มันไหลได้ โอ้เตอร์นะคำหน้านี่ไงเตอร์นะโดนสวนหัว แล้ว ขวามีสไลด์ถอยตั้งให้มอ พันยาอุ้ยถือว่ามือไวนะ ถอยออกมา ออกมารี เดี๋ยวข้างหน้ามียิงอีก2ตัวเดี๋ยวดูหน่อยว่าจะเป็นช็อตยังไงนะ โอ้แล้วนี่ครับมาแล้วมาแล้ว เขามาแล้วยังไง ออกขวา แล้วมาอย่างนี้ ลงเล่นเลยดูกล้าเล่นทัศยะออสการ์แล้วน็อกได้หนึ่ง แล้วมาอีกหนึ่ง แล้วเจอโอ้ยโอ้โหให้คาลางสไลด์11 Elim ไปแล้วคนเดียว คือ จากที่พี่ดูเนี่ยมัน สังหารเยอะมันก็มีได้หลายแบบอาจจะเป็นแบบปิด damage ท้ายแต่เนี้ย อันนี้กอนะครับภาพกอมาAG มาแล้ว AG เข้าหลังยังไง คนนี้น่าจะชื่ออะไรพามเหรอพามซันไฮ แล้วทัศยะมาเล่นก่อนเลย เปิดไปหนึ่งนัด ตามต่อเพื่อนมีแคสซี่ เชื่อมอยู่ทัศยะ cooldown 120 วิ ออมซ้ายมาปาดหนึ่งนัดเอาโดนสวนแต่ว่ามีเข็มชุบตัวเอง รอดไหม อย่างรอดอยู่12 Elim แล้วทัศยะ cooldown รีใหม่ครับอันนี้เจอกับ AG เอ้าบาลอส ให้หัวแต่เพื่อนตามมาชุบได้โอ้ชุบไวด้วย แล้ว กดแคสซี่ให้โดนใบมาถอยเข้าบ้านก่อน ชนะ AG ได้ยังไง โดนยิง เกาะตรงเกาะแต่ก็เตอร์นะ9 Elim นะแต่ว่าโดนน็อกดาวน์โดยดิวนะ2-3เอาวะยังไงแล้วชี้น้อยออสการ์แล้วนี่ไงให้1นัดให้1น็อกขออภัยแล้วเอ้ยยังไงเจอกับสายฟ้าเอาไม่ใช่เจอกับบาลอสเอาไป2โอ้แล้วเพื่อนชุบกลับมาได้ ชุบตัวเอง14 Elim นะซันไฮ มีแวว จากที่ดูนะ โอ้โห28 Elim เกินปุย แล้วดิวปั่นป่วนขึ้นหลังคาตอนนี้ เนี่ยเดี๋ยวดูกล้าเล่นดูเขาเรียกว่า รู้ว่าต้องขยับมุมไหนอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องสั่งอะเล่นเองได้เลยน้องคนนี้ น่าสนใจอยู่นะ ชุบเพื่อนก่อนเลยแล้วดิวลงมาไม่ชุบครับเนี่ยตัดสินใจดีอู้เราเล่นเลย15 Elim คนเดียว เวอร์ ไม่ถ้าเป็นเขาเรียกอะไรถ้าเป็นดิว15 17 Elim อะมันดูเป็นเรื่องปกติที่ดิวก็ทำได้บ่อยถูกป่ะ แล้วก็เป็นตัว snipe ด้วยส่วนมาก Elim จะอยู่ที่ตัว snipe แต่นี่ตัว Charger ตัวหน้าเลยแล้วกล้าเล่น กล้า move ดูวิธีการเล่นคือเล่นเล่นง่ายไม่ท่าทีไม่ค่อยได้เยอะเจอก็ยิงโอ้ ระยะประชิดเมื่อกี้ก็เอาไป2ตบ AG เข้าไป น่าสนใจน้องคนนี้นะครับ คะแนนเต็ม10พี่ให้ ส่วนตัวชอบในเรื่องของความที่เล่นง่ายๆและยิงน็อกได้อะไรเงี้ย พี่ให้9อ่ะ ให้9ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าคอนเทนต์หน้าจะเป็นใครนะ สังหารได้เยอะในห้องพี่อ่ะ เดี๋ยวแสงมันจะมาแน่นอน